เอาเลยครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอวิ่งนะครับ วันนี้มีอีเวนต์มาใหม่ครับผม อีเวนต์ด่วน Not Treat โอเค เดี๋ยวไปอ่านดูรายละเอียดเอ่อในช่วงอีเวนต์ โอเค เข้าใจ โหมดด่วนก็คือว่าเราเอ่อยังไงวะ เนี่ยผมแอบไปเล่นมาแล้วสองสามรอบแล้ว มันเป็นแบบว่าคล้ายๆ team deathmatch นะครับ แต่ว่าเราตายได้แค่ครั้งเดียวไง เนี่ยเราพาของอะไรเข้าไปไม่ได้นะ แต่ว่าเราจะต้องซื้อข้างหน้าเอานี่ครับ นี่ของถูกสุดก็จะกากหน่อยนะ โอเค ผมเอาของกากไปแล้วกัน <laughs> งบไม่มี ตังน้อย วัยรุ่นตังน้อย หวังว่าคงจะได้ออกนะครับ นี่มีคนบอกผมว่าให้ติ๊กค่า ping เท่ากันนะ จะได้เล่นไม่กระตุกมา ไปดูกันเลยครับ จะเป็นยังไง จะรอดหรือเปล่า โอเคไป โอ้โห หาห้องโคตรนานเลย บากคนสวยจางอายเออกระสุน โอ้โห กระสุนโคตรกากเลยเว้ย โอเค เกิดตรงนี้ เออฝั่งนู้นมีคนเกิดหรือเปล่าวะ โอเค โอ้ย กระตุก กระตุก โอ้โห อะไรวะเนี่ย เดินไม่ถึงไหนเลยกระตุกซะแล้ว อีเวนต์นี่มันเป็นอีเวนต์เผาตังค์ชัดๆเลยนะเนี่ย ผมว่าน่าจะตายง่ายอยู่อะเดี๋ยวเดี๋ยวใครมันเดินวะ น่าจะตายกันง่ายอะเพราะว่า map มันเล็กไง เออ อย่างว่า โอเค เดี๋ยวผมฟาร์มของแถวนี้ก่อนแล้วกัน ไอ้ไอ้ไอ้บัตรเดี๋ยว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 อือเอาไม่โดน แป๊บนึงอิฟก่อนเพื่อน มามาผมมา อือเต็มกระบาล เดี๋ยวมีคนอยู่ข้างบน ใจเย็นเพื่อน อย่าอย่ารีบวิ่งลงมานะ เราขอเราขอพันแผลก่อนเพื่อนเพื่อนใจเย็นใจเย็น แป๊บนึงแป๊บนึง เออเดี๋ยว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 มีตัวมาใกล้ มีตัวมาใกล้ เออคน โอ้ยบอทไอ้บ้าเอ้ย เอ้ยแตก โอ้โหทำไมมันตายยากจังเลยวะเนี่ย โอเค เนี่ยมีคนอยู่ข้างบนหัวผมอะ เนี่ยเขายิงกันเดือดเลย โอ้โห เวกเตอร์ โอเค เดี๋ยวเก็บของก่อน แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะทุยเดี๋ยวผมจะลองขึ้นไปดูข้างบน <laughs> มันจะติดอ่างทำไมนี่ เดี๋ยวขอฟาร์มก่อนแล้วกัน ได้อะไรวะเนี่ย เอ่อ อุ้ย เก็บเสียงเวกเตอร์ โอเค สวยสวยได้เก็บเสียงเวกเตอร์ว่ะ <laughs> โอเคมา แค่นี้เราก็ยิงคนแล้วเราไม่ดังละ โอเค นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะมีเสียงคนโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครยิงวะเฮ้ยใจเย็นดิเพื่อนใครยิง โผล่มาดิเพื่อนโผล่มาอ๋อไอตัวนี้อือหัวแตกโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยบ้าเอ้ย ก็นึกว่าอยู่ไกลโอ้โห เรียบร้อยครับแตกไปตามระเบียบโอ้โหกดจัดอันดับมาด้วยดิปัญหาคือ อ๋อเขาอยู่ตรงนี้ไอ้บ้าผมนึกว่าอยู่ไกล ดูดิ โอ้โหนั่นน่ะเขาเขาเห็นเขาเห็นนะนั่นแจ้งเตือนผมอ่ะไอ้ผมก็โผล่ไปเยอะเกินในโผล่ไปยิงบอทนั่นน่ะผมโผล่โง่ๆก็โดนรูดขาไปตามระเบียบ นะผมต่อยเข้าไปแล้วนะทำไมยังโดนอยู่วะ ไม่เป็นไรโดนก็โดนแพ้ก็คือแพ้ครับ อย่าไปสนใจมาไปเริ่มใหม่กันดีกว่า โคตรแพงเลยตาตาละสามหมื่นเนาะ โอ้โหดูผมโดนยิงอีกขาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมยิงตรงนั้นเราล่ะเพื่อน ทำไมเพื่อนยิงตรงนั้นเรารู้ไหมเพื่อนว่ามันจุกนะเพื่อนตายแบบทรมานมากเลย <laughs> ยิงโดนตรงนั้นโอเคมารอบนี้เอาโอเคไปโอ้โหโคตรแพงอ่ะลงตาละสามหมื่นเดี๋ยวผมติ๊กจัดอันดับออกก่อนเดี๋ยวแรงรถโอเคมาจะเป็นยังไงไปรับชมกันเลยครับ ไอ้เจ้าลอยอ่องลองโอ้เกิดที่เดิมอีกแล้วอะไรวะเนี่ยโอ้กระตุก โอ้โหผมโคตรกระตุกเลยอ่ะเออเดี๋ยววิ่งไปดู airdrop ก่อนโอเคหวังว่ายังไม่มีใครมานะโอ้ได้กระสุนจ่อสามด้วยสวยเฮ้ยเดี๋ยวมีคนยิงกัน เออโอเคเดี๋ยวเปิด airdrop ก่อนอืม ข้างในยิงกันเดือดจังเลยเพื่อนใจเย็นดิ เออของ โอ้โห ของกากจังเลยเพื่อน โอ้กระสุนเจาะเหงามเออโอเคเดี๋ยวเก็บไปก่อนแล้วกัน เอ้ยเดี๋ยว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 โอ้โห บ้าเอ้ยอะไรวะยังไม่ทันได้ยิงเลยโอ้โห สามหมื่นตูตกอีกแล้วแล้วเขาวิ่งมาแต่ไหนวะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวดู replay ก่อนดิ โอ้โหเขาโดดลงมาแสดงว่าอาหมอนี่รู้จักจุดเกิดเป็นอย่างดีแน่นอนอาหมอนี่นะนะ โอ้โหดูดิยิงผมโยกซ้ายขวาด้วยอ่ะเย็บเปะอ่ะเย็บไก่อ่ะ เซเปะเลยอ่ะตายไปตาระเบียอ่ะโอ้ยเลิกเถอะ ตัวเลิกเถอะ <laughs> โอ้โหยังไม่ทันได้เล่นเลยรอบนี้โอเคไปเดี๋ยวเราไปเริ่มเกมใหม่กันดีกว่าโอ้ยเข้าตาละสามหมื่นไม่หนุกเลยนะเนี่ยอีเวนต์หมดด่วนหรือว่าหมดผ่านตังวะเนี่ยเอ้ย ลือดูว่าโดนยีซีเตน่าโอเลยเอาเลิกเลิกเลิกยังยังไม่เลิกอีกโอเค มาอีกรอบหนึ่งพอ รอบนี้ถ้าตายอีกไม่เล่นแล้วอีเวนต์นี้โอ้โหไม่หนุกเลยอ่ะโทรศัพท์ผมมันกระตุกได้เลยครับไม่ไหวอ่ะอุ้ยรอบนี้เล่น เอ็ม พี ห้า โอเคไปรับชมกันเลยครับจะเป็นยังไงจะรอดหรือเปล่านะ โอเคเกิดตรงนี้ที่เดิมอีกแล้วโอ้ยเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมดักดีกว่าผมว่าเขาน่าจะวิ่งมา แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนายต้องวิ่งมาหาเราแน่นอนเพราะนายรู้จุดเกิดใช่ไหมเพื่อน มาตูนั่งดักแม่งตรงนี้แหละ โอ้ยโอ้ยกระตุก โอ้ผมโคตรกระตุกเนี่ยขนาดแผนที่เล็กนิดเดียวนะเนี่ยมันเป็นอะไรวะเฮ้ยใครเดินอ๋อปืนลั่นเดี๋ยวใจเย็น โอ้ยโคตรเสียเวลาเอ้ยยังไม่เลิกอีกนะเดี๋ยวโคตรเสียเวลาเลยโอเคผมผมวิ่งไปฟาร์มที่ airdrop ดีกว่าโอเคเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยอยู่เต็มเลยเฮ้ยชิบหายแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหโดนยิงมาด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาไหนไหนมาดีวะก็มาดีวะโอ้โห สามตัว เอาอะไรไปรอดเฮ้ยเดี๋ยวก่อนมาแต่ไหนกันเยอะแยะวะเพื่อนโอ้โห ดูสิแต่ละคนโอ้โหสามคนเลยนะเนี่ย ถ้าจะรอดก็คง pro player เท่านั้นแหละไม่ใช่ pro player ธรรมดานะ pro wallhack ล็อกหัวล็อกเป้าไอ้บ้าเอ้ยดูเขาวิ่งมาดิเนี่ยโอ้โห ผมตายกับตัวนี้ เอ็ม สิบหก โอเค โอ้โหอีเวนต์นี้ จะว่าไปถ้าถ้าสำหรับคนที่ชอบบวกอ่ะอีเวนต์นี้เหมาะนะครับ ก็เล่นสนุกอยู่นะ ผมก็ไม่รู้ว่ามันถอนกำลังไงผมก็ ไม่รู้ โอเคอีเวนต์ก็ประมาณเท่านี้แหละครับ <laughs> ใครจะเล่นก็เล่นผมไม่เล่นอีเวนต์นี้ <laughs> มารีวิวให้ดูแล้วนะครับ โอเคครับถ้าหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ